ในช่วงเวลาที่โลกเรากำลังมองหาพลังงานสะอาดกันแบบพลิกแผ่นดินเลยนะครับ พลังงานนิวเคลียร์เนี่ยกลับมาเป็นพระเอกอีกครั้งหนึ่งเลย และแน่นอนครับมันก็เลยทำให้หุ้นกลุ่มยูเรเนียม กลับมาร้อนแรงในหมู่นักลงทุน วันนี้เราจะมาเจาะลึกศึกที่น่าจับตาที่สุดในวงการนี้กันครับ ระหว่าง สอง บริษัทใหญ่ที่กลยุทธ์นี้เรียกได้ว่าต่างกันคนละขั้วเลย นั่นก็คือ Energy Fuels หรือ UUUU กับ NexGen Energy หรือ NXE ครับ เอาล่ะครับ คำถามแรกเลย ทำไมอยู่ดีๆ ยูเรเนียมถึงกลับมาอยู่ในสปอตไลท์คำตอบง่ายๆเลยครับ มันเป็นเรื่องของเมกะเทรนด์พลังงานโลกล้วนๆเลย คือตอนเนี้ยทั่วโลกกำลังพยายามจะลดคาร์บอนกันใช่ไหมครับ แล้วก็มองหาพลังงานที่มันทั้งสะอาด แล้วก็ที่สำคัญคือต้องมั่นคงด้วย พลังงานนิวเคลียร์เลยกลานคำตอบที่ใช่เลย เพราะผลิตไฟได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีวันหยุด ไม่มีการปล่อยคาร์บอน แล้วพอความต้องการโรงไฟฟ้านิวเคลียร์มันเพิ่มขึ้นนะครับ แน่นอนว่าความต้องการยูเรเนียมที่เป็นเหมือนเชื้อเพลิงหลักก็ต้องพุ่งขึ้นตามเป็นเงาตามตัว และนี่คือแผนการเดินทางของเราในวันนี้ครับ เราจะเริ่มจากภาพใหญ่ ๆ ของกระแสพลังงานยุคใหม่กันก่อน จากนั้นก็จะไปทำความรู้จักผู้ท้าชิงทั้งสอง แล้วก็จับมาเปรียบเทียบกันแบบหมัดต่อหมัดเลย ไปดูด้วยว่านักวิเคราะห์กับนักลงทุนจริง ๆ เขามองต่างกันไหม และสุดท้ายครับมาสรุปกันว่ากลยุทธ์แบบไหนที่น่าจะเหมาะกับใคร โอเคครับ เข้าสู่ส่วนแรกกันเลย กับกระแสพลังงานยุคใหม่ เรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่าทำไมเรื่องนี้ถึงกลับมาเป็นที่พูดถึงกันหนาหูในช่วงเวลานี้ คือสิ่งที่น่าสนใจจริง ๆ มันไม่ใช่แค่เรื่องเทคโนโลยีสะอาดนะครับ แต่มันคือคำว่าเชื่อถือได้ด้วย หลายประเทศเริ่มเห็นแล้วว่าพลังงานหมุนเวียนอย่างลมหรือแดดเนี่ยมันดีมากนะ แต่มันก็มีช่วงที่คาดเดาไม่ได้อยู่เหมือนกัน พลังงานนิวเคลียร์เลยเข้ามาตอบโจทย์ในฐานะไฟฟ้าฐาน หรือ Basal Load Power ที่เป็นเหมือนกระดูกสันหลังของระบบไฟฟ้าทั้งหมดเลยทำให้ระบบมันเสถียรเนี่ยแหละครับคือเหตุผลที่ทำให้ตลาดยูเรเนียมกลับมาคึกคักแบบสุดๆ และจากกระแสที่ว่ามานี้เนี่ยในตลาดก็มีผู้เล่นเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ แต่และพูดถึงชื่อที่มักจะถูกหยิบมาชนกันตลอดเวลาก็คงหนีไม่พ้น สอง บริษัทนี้แหละครับ เพราะแนวทางของทั้งสองเนี่ยมันช่างแตกต่างกันอย่างน่าสนใจจริง ๆ มาเริ่มที่เจ้าแรกกันก่อน Energy Fuels หรือ UUUU นี่คือผู้เล่นรุ่นใหญ่ที่เก๋าเกมมาก ๆ ในอเมริกาเลยครับ จุดเด่นของเขาเลยก็คือ เป็นบริษัทที่ผลิตอยู่แล้ว มีของขายอยู่แล้ว และที่สำคัญกว่านั้นคือ เขาไม่ได้พึ่งพายูเรเนียมอย่างเดียว แต่ยังผลิตแร่หายาก หรือ rare earth elements ซึ่งเป็นหัวใจของเทคโนโลยีสมัยใหม่ ตั้งแต่มือถือไปจนถึงอาวุธทางทหารเลยนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าจุดนี้แหละครับที่เป็นไพ่ตายของ UUUU เลย เพราะมันเป็นเรื่องความมั่นคงของชาติสำหรับอเมริกา ในการลดการพึ่งพาจากจีน ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็คือ NexGen Energy หรือ NXE ครับ เป็นบริษัทจากแคนาดาที่ใหม่กว่าเยอะเลย กลยุทธ์ของ NXE นี่แตกต่างแบบคนละเรื่องเลย พวกเขาเป็นสาย Pure Play คือทุ่มหมดหน้าตักเลยครับ กับสินทรัพย์เดียวเน้นๆ นั่นก็คือการพัฒนาเหมืองยูเรเนียมเกรดสูงปรี๊ดระดับโลก ที่ตอนนี้ยังอยู่ในช่วงพัฒนานะครับ ยังไม่ได้เริ่มผลิตจริง เอาละครับได้เวลาจับทั้งสองบริษัทมาขึ้นเวทีเดียวกันแล้ว มาดูกันให้ชัดๆไปเลยว่าแต่ละเจ้ามีดี มีด้อยต่างกันตรงไหนบ้าง หัวใจสำคัญมันอยู่ตรงนี้เลยครับ UUUU เนี่ยคือผู้ผลิตที่มีเงินเข้ากระเป๋าอยู่แล้ว มีโรงงาน มีรายได้จากสินค้าหลายตัว เหมือนร้านอาหารที่เปิดขายอยู่ทุกวัน ส่วน NXE คือผู้พัฒนาครับ เปรียบเหมือนการเดิมพันครั้งใหญ่กับอนาคต คือพวกเขากำลังนั่งทับขุมทรัพย์ที่อาจจะมีมูลค่ามหาศาล แต่มันยังไม่สร้างรายได้เลยสักบาท แล้วก็ยังต้องผ่านด่านความเสี่ยงอีกหลายด่านกว่าจะไปถึงจุดนั้น
ตารางนี้สรุปได้เห็นภาพมากครับ โปรเจกต์หลักของ NXE ก็คือ Rook I ในแคนาดาที่มีแหล่งแร่ Arrow ที่เขาว่ากันว่าเป็นหนึ่งในแหล่งยูเรเนียมที่ดีที่สุดในโลกที่ยังไม่ได้ขุดเลยนะ ส่วน UUUU มีโรงงาน White Mesa Mill ที่เป็นโรงงานแปรรูปยูเรเนียมแห่งเดียวในอเมริกาที่ได้รับใบอนุญาต เห็นไหมครับว่าจุดแข็งและความเสี่ยงของทั้งคู่เนี่ยมันเป็นเหมือนภาพในกระจกเงาของกันและกันเลยจริงๆ
แล้วตลาดล่ะ มองเรื่องนี้ยังไง กราฟนี้โชว์ให้เห็นเลยครับว่าความเชื่อมั่นของตลาดในช่วงที่ผ่านมาเป็นแบบไหน หุ้น NXE เนี่ยบวกไปถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ซึ่งมันสะท้อนความตื่นเต้น ความคาดหวังของนักลงทุน ต่ออนาคตของบริษัทแบบเต็มๆ ในขณะที่ UUUU กลับติดลบไป ห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งก็น่าจะพอได้รับผลกระทบจากราคาแร่หลาย ๆ ตัวที่บริษัทผลิตอยู่นั่นเอง
ทีนี้เราลองมาดูกันหน่อยดีกว่านะว่ามุมมองของนักวิเคราะห์มืออาชีพ กับเสียงจริง ๆ จากนักลงทุนรายย่อยในตลาดเนี่ยเขามองเหมือนหรือต่างกันยังไงบ้าง
ถ้าดูในฝั่งของนักวิเคราะห์นะครับ พวกเขามองเห็นศักยภาพของทั้งสองบริษัทเลย โดยให้ราคาเป้าหมายเฉลี่ยของ NXE ไว้ที่ สิบจุดห้าศูนย์ ดอลลาร์ ส่วน UUUU อยู่ที่ แปดจุดศูนย์ศูนย์ ดอลลาร์ พูดง่ายๆก็คือนักวิเคราะห์มองว่าทั้งคู่ยังมีupside หรือช่องให้ราคาขึ้นไปได้อีกเยอะจากราคาปัจจุบันครับ
แต่เดี๋ยวก่อน นอกจากตัวเลขสวยๆ จากนักวิเคราะห์แล้วเนี่ย สิ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยก็คือ เสียงจากนักลงทุนจริง ๆ ที่เขาคุยกันในโลกออนไลน์ครับ ซึ่งตรงนี้แหละที่เรามักจะได้เห็นมุมมองที่แตกต่าง แล้วก็ข้อกังวลที่มันเฉพาะเจาะจงมากกว่า
และนี่คือคอมเมนต์จากผู้ใช้ใน Reddit ที่ผมว่ามันสรุปแก่นของหุ้น สอง ตัวนี้ได้แบบคมและเห็นภาพที่สุดแล้วครับ คือถ้าเป้าหมายคือยูเรเนียมล้วนๆ เดิมพันกับการเติบโตสูงๆ ก็ต้องมองไปที่ NexGen แต่ถ้ามองหาการลงทุนที่กระจายความเสี่ยงไปในแร่ธาตุอื่นๆ ที่มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์ด้วย Energy Fuels ก็คือคำตอบ
พอเราไปขุดลึกลงไปในวงสนทนาของนักลงทุนเนี่ย จะเห็นภาพที่ซับซ้อนขึ้นมาอีกครับ มันเหมือนการชั่งน้ำหนักระหว่างความหวังกับความกังวลเลย ฝั่ง NXE เนี่ย นักลงทุนตื่นเต้นกับศักยภาพของเหมืองมากนะ แต่ก็อดกังวลไม่ได้ว่าจะเริ่มผลิตได้ทันปี สองพันยี่สิบหก จริงหรือเปล่า บางคนมองไปถึง สองพันยี่สิบเก้า นู่นเลย ส่วนฝั่ง UUUU แม้บางคนจะเซ็งๆกับราคาหุ้นที่ไม่วิ่งไปไหน แต่ก็มีอีกเยอะเลยที่ชื่นชมในความได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์ของบริษัท ที่เป็นเหมือนเกราะป้องกันความเสี่ยงในระยะยาว
มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วครับ หลังจากที่เราได้เห็นข้อมูลจากทุกมุมทุกแง่แล้วคำถามสำคัญก็คือ แล้วทางเลือกในการลงทุนนี้ มันหมายความว่ายังไงกันแน่ สไลด์นี้สรุปทางเลือกทั้งหมดไว้ได้ดีมากครับ การเลือกลงทุนใน N X E มันคือการเดิมพันกับอนาคตที่อาจจะยิ่งใหญ่มาก เป็นการลงทุนในยูเรเนียมล้วนๆ ที่มีโอกาสโตแบบก้าวกระโดด แต่ก็แน่นอนว่ามาพร้อมกับความเสี่ยงที่สูงกว่า ในขณะที่การเลือก UUUU มันคือการลงทุนในความมั่นคงของปัจจุบัน เป็นการกระจายความเสี่ยง และมีความเสี่ยงในภาพรวมที่ต่ำกว่า
ดังนั้นนะครับ มันไม่มีคำตอบที่ถูกหรือผิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ การตัดสินใจสุดท้ายมันขึ้นอยู่กับสไตล์ของนักลงทุนแต่ละคนเลย ว่ารับความเสี่ยงได้แค่ไหน มองเกมยาวหรือเกมสั้น และเชื่อในกลยุทธ์แบบไหนมากกว่ากัน ระหว่างการทุ่มไปที่สินทรัพย์เดียวที่มีศักยภาพสูง กับการกระจายการลงทุนในธุรกิจ ที่มีความหลากหลายและมั่นคง
และนี่คือคำถามสำคัญที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ไปลองคิดกันต่อครับว่า หลังจากที่ได้เห็นข้อมูลทั้งหมดนี้แล้ว ถ้ามองจากมุมกลยุทธ์การลงทุนของตัวเอง ชิปเดิมพันของคุณจะถูกวางไว้ที่ฝั่งไหนครับ ระหว่างอนาคตที่น่าตื่นเต้นของ N X E หรือความมั่นคงเชิงยุทธศาสตร์ของ UUUU